สวัสดีครับ ผมโนนะครับ กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ทำไมวันนี้ต้องมาเงียบๆครับ นี่ฮะ ตรงตามคอนเซปต์ครับ ในส่วนของ Just Mute It นะครับ ของทาง Thermaltake นะฮะ พอละเลิกเงียบ คนปรับเสียงเสียงปรับลำบากนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นเคสจากทาง Thermaltake ครับ ชื่อรุ่นว่า Soprano Snow Edition เขามีคอนเซปต์ว่า just mute it mute ก็เงียบแล้วนะ ก็คือเป็นเคสที่เรียกได้ว่าเก็บเสียงภายในได้ดีนะครับ เจ้าตัวนี้จะมี สอง สี จะมีสีขาวก็คือ Snow Edition แล้วก็สีดำนะครับ ที่เป็น Black ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวกล่องมาในโทนสีดำตัดกับขาว Snow Edition ด้านหน้าครับ เท่าที่ผมลองดูนะ เขาได้บอกไว้ว่าจะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับ ก็ด้านข้างครับรายละเอียดเขาก็บอกว่านี่ฮะด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมดูสวยงามเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่ฮะตัวดูดซับเสียงแบบเงียบนั่นเองเอาละฮะเราไปดูด้านในกันดีกว่า อยากดูแล้วตื่นเต้น เพราะว่าเมื่อกี้ยกขึ้นมารู้สึกว่าหนักพอสมควรนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ โอ้โห ขาวอวบขาวอวบ ไซส์ไม่ใหญ่มาก สัมผัสแรกก่อนดีกว่า ผมมองแล้วผมลองจับวัสดุดูแล้ว แน่นหนามาก ดูแข็งแรงทนทานด้วย โอเคฮะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นแล้วอ่ะ ด้านหน้าครับ ตัวเคสนี่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ ช่องต่อไมค์หูฟังนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตครับ นี่ฮะ และด้านบนก็จะมีในส่วนของปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power นั่นเอง แล้วก็ reset นะครับ เป็น เป็นอลูมิเนียมหมดเลยอ่ะ สวยงามเลยครับ ด้านบนครับเป็น docking นะครับสำหรับติดตั้ง hard disk หรือว่า เอส เอส ดี นะครับ ด้านบน ปักไปได้เลย โอเค ข้างหน้าครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถเปิดได้ นี่ ด้านหน้าก็เป็นแม่เหล็กพร้อมโลโก้ Thermaltake แล้วก็ Soprano ด้านบนครับ นี่ครับเป็นช่อง Drive Bay นะครับสำหรับติดตั้งพวก card reader นะฮะ แล้วก็มี Drive Bay ห้าจุดสองห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มาสี่ ชุดเลย เรียกได้ว่า เอาเอาออกมาให้หมดอืม อ่ะ โอเค ก็ อยู่ นี่ครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถ แกะออกได้อีกเนาะ นี่ครับ เป็นเหมือนตัวกรองฝุ่นนะฮะ แล้วก็คงให้เงียบด้วยนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นพัดลมขนาด สองร้อยมิลลิเมตรหรือว่า ยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับ ด้านบนไม่สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มอะไรได้นะครับ เงียบๆเลย โอ้โคตรหนักเลย ข้างๆครับก็เรียบๆเงียบๆเปลี่ยนมาด้านนี้แล้วฮะ ก็ <laughs> เรียบๆไม่มีอะไรครับไม่เล่นลายไม่อะไรเลยเป็นเคสทึบเลยนะครับที่ทึบเพราะอะไรมันมีเหตุผลนะฮะอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคเอาละครับมาดูด้านหลังกันฮะ เคสในส่วนด้านหลังครับสามารถติดตั้งชุดน้ำได้นะครับเพราะมีในส่วนของช่องที่สามารถลอดสายยางได้ด้วย นะครับนี่ครับพัดลมเป่าออกในส่วนของ สิบสองเซนติเมตรนะครับช่องของ พี ซี ไอ นะครับมีมาด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ช่องด้วยกันครับ ข้างล่างก็สำหรับติดตั้ง power supply นั่นเอง นะฮะ แผ่นกรองฝุ่นครับฟิลเตอร์ด้านล่างนะครับ สำหรับกรองฝุ่น ที่จะดูดเข้านะครับของ power supply แล้วก็พัดลมนะครับโอเคเรามาเข้าไปเปิดด้านในกันดีกว่าแล้วก็ดึงฝาข้างออกมานะครับอ๋อลืมลืมดึงตัวหนึ่ง นี่นะครับ นี่เห็นไอ้ดำๆข้างในไหมที่เขาทำฝาข้างทึบเพราะมีนี่ครับก็เหมือนเป็นตัวซับเสียงไว้ครับไม่ให้เสียงดังนะครับเล็ดลอดออกมาข้างนอกให้ได้นะครับเหมือนห้องซ้อมดนตรีเลยนะฮะเพื่อนๆที่เล่นดนตรีหรือว่าใครที่มีห้องอัดนะครับเขาไว้สำหรับติดพวกฝาผนัง ก็ไว้ซับเสียงนะฮะวัสดุ ไม่เป็นสังกะสีครับ ดูแข็งแรงดี นะฮะนี่ครับในส่วนของไดเบ ห้าจุดสองห้า นะครับก็ มีมาให้สี่ช่องด้วยกันครับ ไม่ต้องใช้น็อตยึดนะฮะ นี่ครับในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับสามารถติดตั้งได้สี่ตัวครับโดยการบีบดึงออกมานะครับ นี่ แล้วก็มีในส่วนของนี่ที่ติดตั้งที่เป็นด้านด้านในสำหรับติดตั้งพวก card reader ต่างๆนะครับ นี่ครับด้านบนก็ ไม่มีช่องต่อพัดลมไม่มีพัดลม สามารถติดตั้งอะไรได้เลยด้านล่างครับ สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้หนึ่งตัวด้วยกัน ติดตั้ง power supply อยู่ตรงนี้ฮะเป็นติดด้านล่างเหมือนกันนะครับ โอเคด้านหลังครับแถมพัดลมให้หนึ่งตัว ขนาด สิบสองเซนติเมตร โอเคเรามาดูส่วนของสายไฟกันบ้าง นี่ครับปลั๊กไฟสำหรับเลี้ยงฮาร์ดดิสก์สำหรับ docking ด้านบนนะฮะ นี่ก็สำหรับปุ่มเปิดปิด power นะครับที่เสียบลง motherboard แล้วก็สาย SATA สำหรับ docking ด้านบนเหมือนกันนี่ครับ พัดลม ด้านหน้าเคสนะครับแล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็ เอช ดี Audio นะครับนี่นะฮะก็มีในส่วนของน็อต นะครับต่างๆน็อตสกรูต่างๆโอเคเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าที่เก็บสายครับ เรียกได้ว่าในส่วนของฐานของที่ติดตั้ง motherboard นะครับกับตัว body ด้านนอกของเคสนะฮะมีช่องว่างพอสมควรเลยเรียกได้ว่า จัดสายได้เนียนอะ สำหรับเคสตัวนี้ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับจาก Thermaltake เคสตัวนี้ Thermaltake Soprano นะครับในรุ่นของ Snow Edition ตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับการใช้งานจริงนะครับก็สามารถเก็บเสียงได้ดีถ้าถามความรู้สึกของผมเองนะผมผมชอบในส่วนของวัสดุเพราะว่าวัสดุดู แข็งแรงมากนะครับและเขาเน้นย้ำมาว่าในเรื่องของความเงียบเงียบจริงก็ น่าสนใจสำหรับการทำงานครับสำหรับคนที่ชอบทำงานเงียบๆและให้คอมแบบไม่มีเสียงพัดลมดังๆนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของ พี ซี Case จาก Thermaltake นะครับในรุ่นของ Soprano Snow Edition นะครับวันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะอย่าลืมเข้าไปติดตามชมนะครับเจ้า พี ซี Case ตัวนี้ในรูปแบบคอลัมน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ